เริ่มต้นจากตัวที่ขายดีเกือบสี่ปีแล้วนั่นก็คือเฟสเซรั่มนางงามยืนหนึ่งเลยนะครับด้วยสารสกัดที่แบบทุกท่านรู้จักดีเราเป็นเซรั่มที่ใส่โบท็อกจากสเปนเป็นเจ้าเดียวจริงๆนะใครที่มีปัญหาหน้าเหี่ยวหน้าย่นหน้าย้อยหน้าคล้อยหน้าคล้ำหน้าดำเจ้าโบท็อกจากสเปนจะช่วยดึงขึ้นทำให้มันดู lifting เพราะเราจดทะเบียนเอาไว้เป็นเซรั่ม lifting และ whitening ก็คือตัวที่ทำให้หน้าสว่างกระจ่างเนียนใสเป็น บี สาม จากสวิตเซอร์แลนด์นะเราใส่ในปริมาณที่เข้มข้นมากและวิตามินซีจากญี่ปุ่นแบบเข้มข้นสุดๆนอกจากนั้นยังสารสกัดอีกมากมายตัวนี้เป็นตัวท็อปของเราวันนี้จัดไปเลยนะครับหลอดละสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดไปทั้งหมดห้าหลอดด้วยกันนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับยืนหนึ่งเลยตอนนี้กำลังมาแรงมากเซรั่มทาคอสารสกัดจากดอกแอเดไวส์นอกจากนั้นยังไม่พอครับใส่ทองคำ ยี่สิบสี่ เค จากสวิตเซอร์แลนด์บอกเลยใครที่คอเหี่ยวไม่ดูแลคอคอมีนงมีเหนียงเยอะๆนะครับเช้าและเย็นลูดขึ้นอย่างเดียวแล้วทาตรงเหนียงนะครับทาจากซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาทางหนึ่งทางใดกดใต้เหนียงนะครับมันก็จะเหนียงก็จะยุบเข้าไปอย่างที่เห็นเนี่ยแบบนี้เลยและนอกจากนั้นนะครับไม่ต้องซื้อ eye gel eye cream แล้วตัวนี้ทารอบดวงตาแทน eye gel ได้เลยริ้วรอยต่างๆจะแลดูเลือนลางนะครับและที่สำคัญจะยกกระชับด้วยสุดๆไปเลยยังไม่พอนะครับขออนุญาตนะนี่คือกันแดดกันดำกันเหี่ยวนะครับเพราะว่าแล้วก็กันสิวเราใส่ พี ซี เอ จากอิตาลีช่วยรักษาสิวป้องกันสิวให้คุณด้วยนะครับแล้วก็ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวกของเรามี certificate เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทาตอนเช้าครั้งเดียวไม่ต้องเติมระหว่างวันเราเป็นเซรั่มไม่อุดตันใดๆทั้งสิ้นวันนี้นะครับเราจัดไปให้ทั้ง neck serum สองหลอดหลอดละแปดร้อยเก้าสิบให้ไปสองและกันแดดของเราเนี่ยใส่โบท็อกเข้าไปอีกตึงทั้งวันนะตึงแทบจะไม่ได้ยินใครแล้วหูเหอจะตึงหมดเจ็ดร้อยเก้าสิบคูณสองไปเร็วๆเลยนะครับแล้วก็ยาสีฟันนี่แบบโอ้โหตัวท็อปมากขายดีมากดอกเกลือจากประเทศฝรั่งเศสนะครับนอกจากนั้นสารกัดฟันจากเยอรมนีสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ให้ฟรีและนี่นะครับมาร์กหน้าหน้างามของเราเป็นมาร์กหน้ายี่ห้อเดียวที่ใส่โบท็อกลงไปนะใส่เซรั่มต่างๆลงไปใส่แบบเบอร์รี่สารพัดชนิดลงไปหนึ่งกล่องใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งสิบห้าวันครั้งก็พออย่าทำเยอะเพราะหน้ามันจะใสและเด้งเกินไปหนึ่งกล่องเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทก็ให้ไปและนี่ตัวท็อปของเราเลยเซรั่มรักแร้นางงามใครไม่มีถือว่าเชยเป็นรุ่นใหม่นะครับใส่โบท็อกเอาไปให้มันตึงอีกใครที่มีหนังกงหนังไก่ให้เอาไปทอดกรอบให้หมดมันจะไม่เหลือที่รักแร้อีกแล้วและทำให้ตึงกระชับนะครับแล้วก็รักแร้ดำๆด้านๆอะไรเงี้ยมันก็จะแลดูเลือนลางหายไปหนึ่งกล่องสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทให้ฟรีรุ่นใหม่นะครับเป็นฝาจุกฝาเกลียวสวยงามมากโหอยากจะแกะนะฮะแต่เสียดายของนะครับบอกเลยว่าเต็มกล่องจุใจทั้งหมดนี้เพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทผมว่าวันนี้ถ้าใครไม่ซื้อใครไม่สั่งนี่แปลกมากทั้งหมด เจ็ดแปดพัน เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ